สำหรับ Scoop AP วันนี้นะคะทิปแรกที่ตูจะนำมาฝากกันค่ะ ก็คือการใช้ partition นะคะเราเลือกใช้วัสดุที่เป็นกระจกค่ะ ก็จะได้รู้สึกถึงความโปร่งและก็โล่งมากขึ้นนะคะ นอกจากนั้นค่ะยังสามารถทำเป็นชั้นวางของได้อีกด้วยล่ะค่ะ
What are your goals in life? People often ask me. Mm-hmm. Well, music is
สำหรับทิปต่อมานะคะ นอกจากที่เราจะใช้เฟอร์นิเจอร์ในการแบ่งพื้นที่ในส่วนต่างๆแล้วนะคะ เราสามารถใช้วัสดุปูพื้นใน pattern ต่างๆ มาแบ่งพื้นที่ได้เช่นกันค่ะ อย่างเช่นลักษณะนี้นะคะ เราใช้กระเบื้องแล้วก็พื้นไม้ลามิเนตในการแบ่งพื้นที่ค่ะ
Fly through the air with melody and sharing the feeling with you.
ส่วนทิปสุดท้ายนะคะที่ตุ๊จะนำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ก็คือหน้าบานในส่วนของ Walk-in Closet นะคะ คุณผู้ชมสามารถดีไซน์แบบได้ตามต้องการเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการ paint นะคะ การใช้สติกเกอร์ หรือแม้แต่การแกะสลักค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ คุณผู้ชมก็จะมีหน้าบาน Walk-in Closet ที่ไม่ซ้ำใครแล้วล่ะค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเคล็ดลับดีๆค่ะ ในการตกแต่งบ้านนะคะ ที่ตูนได้นำมาฝากกันใน Scoop AP ค่ะสำหรับสัปดาห์หน้านั้นนะคะ จะมีอะไรดีๆมาฝากกันอีก ต้องติดตามชมกันให้ได้ค่ะ อัปเดตข่าวคราวความเคลื่อนไหวในแวดวงอสังหาริมทรัพย์กันนิดนึงนะคะ กับงานแถลงข่าวผลการดำเนินงานในปีที่ผ่านมา และแผนการดำเนินงานของปีนี้ ซึ่งในปีนี้นั้นนะคะ ทาง AP ค่ะ ก็ได้เตรียมลุกตลาดอสังหาริมทรัพย์ พร้อมเดินหน้าปูพรมทุก segment กับ สิบสาม โครงการที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยพื้นที่ในแต่ละโครงการนั้นนะคะ ยังมุ่งเน้นถึงการเดินทางที่สะดวกสบาย เพียงไม่กี่ก้าวก็ถึงสถานีรถไฟฟ้า และที่สำคัญ location นั้นนะคะก็ยังอยู่ใจกลางเมืองอีกด้วยล่ะค่ะ เตรียมตัวพบกับโครงการคอนโดมิเนียม ทาวน์เฮาส์ บ้านเดี่ยว ที่รอให้คุณนะคะ ได้จับจองกับ สิบสาม โครงการของ AP ในปีนี้อย่างแน่นอนค่ะ